อ่านเอาเรื่องต่างๆ แล้วเอามาสรุปมาคิดตาม เป็นจากที่เคย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับสวัสดีคร
คุณพ่อหนุ่มนะคะ
ั บ
อ่ะงั้นถามคุณพ่อก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ว่าทำไมถึงอยากพาน้องไปลองเล่นว่าวล่ะคะ
พอดีผมได้อ่านหนังสือเอ่อยมลมเย็นเล่นว่าวให้ให้น้องเขาเขาดู
ค่ะ
แล้วเขาก็สนุกอะฮะ
อื
แล้วก็พอดีมันมีเทศกาลเล่นว่าวที่นานาชาติที่ชาม
ม อ๋อ
ผมก็เลยติดต่อมาทางรายการครับ
เพราะคุณพ่ออยู่ชะอำพอดี
ใช่ครับ
ก็เป็นการเล่นว่าวครั้งแรกของเขาเลยเป็นไงบ้างครับ
ครับ
สนุกสนานอะไรยังไงเมาส์เลยคุณพ่อ
ก็สนุกมากฮะอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วก็ แบบมันมีว่าว ว่าวว่าวแบบเยอะมากแล้วก็ มีรถมีอะไรเขาก็อยากได้หมดเลยครับ
ครับผม เห็นบอกชอบของแพงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ยอมกลับบ้านเลยครับ เล่นจนมืดเลยครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
งั้นคราวหน้าพี่อาร์มมาหลอกน้องนะ เอาว่าวมาตัวหนึ่งแล้วบอกแปะสเก็ตไปไว้ที่ว่าวพี่อาร์มกัน
ไม่ได้
อืม
สิ แต่ถ้าพูดในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยคุณพ่อบอกว่าวัยเขากำลังอยากรู้อยากเห็น
ใช่ครับ
พออ่านหนังสือแล้วคุณพ่อก็เลยอยากจะพามาเห็นของจริงแบบนี้
ใช่
ช่วยเสริมสร้างจินตนาการเขาเหมือนเป็นการสอนเขาด้วยของจริงไปเลยดีกว่าใช่ไหมคะ
ครับ พอเห็นของจริงเขาก็ก็ชอบมากนะฮะชอบมาก
อืม
สเก็ตไปดูว่าวมาเจอว่าวอะไรบ้าง
ปลาปลากระเป้าแล้วก็ค้างคาว
ค้างคาวแล้วก็
แฮงกี้เบิร์ด
Angry Bird ตัวหน้าเหรอ โอ้โห แล้วมีว่าวหมูไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
แล้วก็มีว่าจระเข้
เอาจระเข้
ว่ามังกร
ว่าวมังกร โอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะ
แล้วก็ว่าผี
อุ้ยน่ากลัวป่ะครับ ออกมาหลอกป่ะ
อืมหลายว่าวเลยทีนี้
อื
มาหลายว่าวเลย
ม
อืม
มีเยอะแยะมากมายแล้วหนูชอบอันไหนสุดคะ
ชอบที่สุดเลยว่าวที่เราชอบที่สุด
จระเข้ครับ
อะไรนะครับ
ว่าจระเข้ครับ
ว่าวจระเข้มันพิเศษกว่าว่าวอื่นยังไงว่าวจระเข้เนี่ย
โอ้จระเข้
เพราะว่ามันลอย
ว่าวมันลอย ตัวอื่นไม่ลอยเหรอ
ลอยหมดเลย
ลอยหมดเลย แล้วทำไมชอบจระเข้กว่าคนอื่นอ่ะ
เพราะมันลอยสูง
อ๋อเพราะปกติเนี่ยจระเข้จะลอยน้ำแต่คราวนี้เห็นลอยฟ้าเลยชอบไงนึกออกไหมเด็กอ่ะเอ
อ๋อเพราะมันลอยสูง เออ
อืม
อ นอกจากที่น้องสเก็ตของเราจะสนุกสนานร่าเริงกับว่าวนานาชนิดแล้วเนี่ยวันนั้นยังเจอกูรูด้านว่าวด้วยนั่นคือคุณลุงอะไรคะ
ครับ
คุณลุงเป็ดครับ
คุณลุงเป็ดนี่เห็นหน้าแกนี่อ๋อเลยนะ
โอ้โห คุณลุงเป็ดเขาสอนอะไรสเก็ตบ้างครับผม
ทำว่าวแล้วก็เล่นว่าวครับ
อ่า
เนาะ มากเลย
แล้วเขาก็จะสอนเด็กๆทำว่าวแล้วก็สอนประวัติ
ค่ะ อ๋อ
ของว่าวอะฮะว่าวไทย
คือ เด็กๆแถวนั้นจะกรูเข้ามาหาคุณลุงเป็ดสอนทุกสิ่งอย่างเลย
ครับ ครับแล้วพอทำว่าวเสร็จแล้วเขาก็จะออกไปวิ่งกันที่สนาม
อ๋อดูเพลินเนอะดูมีความสุข
โหน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ที่เห็นในภาพใช่ไหมเห็นมีสอนทำสอนเล่นด้วย
อื ม
สอนประวัติด้วย งั้นก็แปลว่าต้องได้ความรู้มาใช่ไหมครับ เออหรือว่าได้มาเดี๋ยว
ได้ครับ
<laughs> ได้มาหรือเปล่าความรู้
ได้ครับ
ได้มา
พิสูจน์ดีกว่า
ใช่แล้ว
อ่าว่ารู้และจำได้หรือเปล่านะคะตอนนี้เรามีสองคำถามจากพี่ฮูกและพี่โลมาพร้อมทุนการศึกษา
ครับ
ห้าพัน บาทรออยู่นะคะไปพบกับพี่ฮูกพี่โลมากันเลยค่ะ
มาเลยครับ
สวัสดีค่ะน้องสเก็ตและคุณพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับพี่แนนพี่อาร์ม
สวัสดีค่ะพี่ฮูกพี่โลมานะคะโอ้โหมาร่าเริงมาก
สวัสดีครับ อ่า
พอเห็นมีว่าวมีอะไรมานี่เล่นร่าเริงเออระวังศีรษะคุณพ่อนิดนึงนะคะพี่โลมาคะ
<laughs> ให้พี่แนนดูหน่อยได้ไหมครับพี่โลมาว่านั่นคือรูปอะไรอะครับ
ดกครับ
เออ
นกอะไรนะ
นกอะไรคะเนี่ย ว่าวอะไรคะเนี่ย
นกยูง
นกยูง
นกย
นกยูงนกยูงที่ชอูบกัดเราเหรอที่กินเลือดเราตอนคืนใช่ไหม
ง อันนั้นยุงค่ะ
อ๋อ
เออโอ้อันนี้ก็เก๋เนาะ
เออใช่
อันนี้ยังจะเป็นรุ่นพี่อยู่นะยังเป็นแบบว่าเออกระดาษเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ
สมัยปัจจุบันเป็นพ้ลาสติกหมดแล้วอ่ะเห็นพี่ฮูกพี่โลมามาแบบนี้แน่นอนว่ามีสองคำถามรออยู่นะคะเริ่มจากพี่โลมาก่อนเลยแล้วกันเนาะ
ย
ได้ค่ะ น้องสเก็ตคะ งานว่าวไทยและว่าวนานาชาติครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
สิบสองครับ
โอ้โห
สำหรับเทศกาลว่าวไทยและก็ว่าวนานาชาตินะครับ ครั้งนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วครับ เป็นยังไงบ้างน้องสเก็ตตอบถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
โอเค
ยังไม่หมดค่ะ
ครับผม
เรายังมีอีก สองพันห้าร้อย บาทรออยู่นะคะและพี่ฮุกก็พร้อมแล้วด้วย
โอ้ ข้อนี้ยากขึ้นนิดนึงอ่ะจะไหวไหม
ไหวไหมครับ
ไหวครับ
โอ
ไหวค้รับ
ยความมั่นใจเริ่มลดลงแล้วอ่ะขออีกทีเทคสอง
ไหวไหมครับ
ไหวครับ
เน่
นี่
มา
อ่ะพี่ฮุกเชิญค่ะ
คำถามจากพี่ฮูกถามว่า เอกลักษณ์ของว่าวไทย คือว่าวอะไรครับ
อื
ปลาปากกระเป้า
ม
ว้าวปลาปักกระเป้ามีด้วยเหรอครับคุณพ่อ
อ๋อว่าวปักเป้าครับลูก
ว่าวปักเป้า
ปักเป้าแต่มันก็มาจากปลาปักเป้าเปล่าเนาะ
ใช่ครับ
โอ้
อ๋อ
น่ารักดีอันเดียวเหรอเหมือนจะมีอีกอันหรือเปล่า
อ่าว่าวไทย
แฮงกี้เบิร์ดแล้วก็ค้างคาวครับ
ๆไอ้ยี่เวิร์ดกับค้างคาวคือที่เราไปเจอ
ใช่
เออคุณพ่อช่วยได้นะคะคุณพ่อ
นก
เออ
ช่วยได้
จุฬา
ก็จุฬาด้วยครับ
คุณพ่อลองปรึกษากันก่อนเออ
เอาตกลงปรึกษาคุณพ่อซิว่าว่าวอะไร
ปรึกษาคุณพ่อก่อน
มีสองอย่างปรึกษาคุณพ่อก่อนค้างคาวแองกี้เบิร์ดหรือว่าเออปักเป้ากับจุฬาถาม
ใช่
เออเอาอะไรดี
คุณพ่อสิ
ปลากระเป้าแล้วก็จุฬา
อ่
เออไม่ปรึกษา
ใช่
า
ด้วย
อ่างั้นยืนยันคำตอบว่าว่าวที่เป็นเอกลักษณ์ไทยคือ
ว่าว
ปลาปลากระเป้า
กับว่าว
จุฬา
อ่า
ว่าวที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย คือว่าวปักเป้าและว่าวจุฬาครับ ว่าวจุฬามีลักษณะคล้ายดาวห้าแฉก ส่วนว่าวปักเป้ามีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ
ยืนยันคำตอบครับปักเป้ากับจุฬาถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ถูกครับ
นี่ตอบเองด้วยอ่ะเออ
ถูกครับถูกแล้ว
ไม่ใช่ Angry Bird กับค้างคาวนะลูกนะไม่ใช่นะ
แหมก็น่ารักดีเนาะ
ค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะตอบถูกตอบผิดหรือว่าอะไรก็ตามครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าบรรยากาศของครอบครัวเนาะ
ใช
ที่คุณพ่อคุณลูกได้ไปกันเพราะเชื่อว่านอกจากคุณพ่อพาน้องสเก็ตไปเนี่ยยังมีหลายๆครอบครัวที่ไปกัน
่
ใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมนะครับ
ใช่ครับ
ช่วงปิดเทอมแบบนี้ก็หาเวลาพาที่บ้านเราไปเที่ยวแบบนี้กันบ้างเนาะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ เป็นกิจกรรมที่เราทำพร้อมกันทั้งครอบครัวนะคะ โดยมีจุดเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือนั่นเองนะ
ครับ
และวันนี้ก็ตอบคำถามได้ถูก สอง ข้อ เรามีทุนการศึกษามอบให้ ห้าพัน บาท จากธนาคารออมสินนะคะ มอบให้น้องสเก็ตกับคุณพ่อขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห นี่จะไปเก็บออมไหมครับเนี่ย เอาเก็บไหม เก็บ โอ้โห อ่ะ และนอกจากนั้นแล้วครับ ยังมีหนังสือนะครับจากนี่เครืออมรินทร์มอบให้ด้วยครับ อีกหนึ่งชุดเล
เย
ขอบคุณครับ
ย ขอบคุณคร้ับ
นี่แหละค่ะ คือบางคนอาจจะยังอ่านหนังสือไม่ได้ ก็มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละค่ะที่คอยอ่านให้
ครับ
และถ้าอ่านแล้วลูกๆอยากเห็นอยากทำอยากรู้อะไรก็ติดต่อเข้ามาทางรายการเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้จัดเต็มแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้ครับทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อและน้องสเก็ตด้วย ขอบคุณคร
ขอบพระคุณค่ะ
ับ อ่ะ แล้วก็แน่นอนครับว่าสถานที่สวยๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับพี่แนน
ใช่แล้วค่ะกับ นานมีบุ๊ก Learning Center นั่นเอง พบกันใหม่ศุกร์หน้ากับพี่อาร์มพี่แนนพี่ฮูกพี่โลมาและรายการอ่านเอาเรื่องสวัสดีค่ะ
อ่านเอาเรื่องสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
ได้แต่คิด
เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วตอบว่า semi-humanoid ครับ รายชื่อน้องๆผู้โชคดีก็มีดังต่อไปนี้ครับ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าเทศกาลว่าวไทยและว่าวนานาชาติจัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ ทราบคำตอบแล้วก็รีบโทรมาตอบคำถามได้หลังจากจบรายการนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด สอง ครับ เราก็มีของรางวัลเป็นเสื้อว่าวไทยและว่าวนานาชาติจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมอบให้ผู้ที่ตอบถูกครับ และสำหรับสองสายแรกที่โทรเข้ามาเราก็มีปืนฉีดน้ำเบนเทนเป็นรางวัลพิเศษมอบให้ครับ
คิดพิสูจน์หรืออยากจะลองทำตามเรื่องราวก็อ่านเอาเรื่องต่างๆแล้วเอามาสรุปมาคิดตาม